สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านพี่น้อง ออกมานะ <laughs> นะเพิ่นก็เปลี่ยนแปลงไป ซุมื้ออยู่ได้ล่ะพี่น้องเออ เออมองนี่ก็เปลี่ยนแล้วอันนั้นหญ้าเขียวๆนั่น ตัดแล้ว ลอยมาตัดย้ำใดดอก คือสิมาตัดย้ำมาคืนเนาะ ตัดย้ำมาคืนจังบ่ฮ้อนที่เนาะพี่น้อง ยายนุ้ยออกมาหาน้องเตย เอากัด กัดงาน ขาวดำ มาให้ น้องเตยเพิ่นฝากไว้ในบ้านเนาะจ้ะเพิ่นฝากไว้ยายนุ้ยก็เอาออกมาให้ เบิ่ง พี่น้อง เปลี่ยนดีดีด้วยเด้อเนี่ย เออทงให้ทงนาเปลี่ยนดีดีพี่น้อง ไปโดนตัวไหนมา <laughs> เนาะพี่น้องเนาะเออหญ้าก็ เป็นข้อหม้อแค่แม่อยู่น้ำมัน เงาต้นไม้เออเป็นตาซุ่มดีอยู่ด้วยล่ะพี่น้องว่า เออ
โดนตัวไหนมาวะติ
เออ
จ้างคนมาเฮ็ดค่ะ
<laughs>
เจ้าของเฮ็ดเองบ่ไหว
เอาว่าน้องเตว่าไอ้ยายน้อยว่ามันไปโดนตัวไหนมาไปพี่น้องเอ้ยคือแปลนดีแท้สนอกว่า ตั้งแต่ว่าไปจ้างเพิ่นมาซั่น <laughs>
มึงได้เฮ็ดบ่ได้จังค่อยเฮ็ดเอาเอง
เออ เออก็ค่อยเคี่ยวเตี๋ย
ค่อยเคี่ยวเอาเพราะว่าแกนทั้งนี้ เมื่อวานนี้เสาปวดมื้อนี้เฮ็ดอีกแล้ว
เออหวานเสาปวด
หลัง หลังปวดเมื่อวานนี้ปวดหลังหลายเฮ็ดบ่ได้
เอ้ย พี่น้องค่อยเคลียร์ค่อยเฮ็ดไปเถอะเดี๋ยวนะ
กินยาอยู่
เออ
เฮ็ดแฮงบ่ได้พี่น้องเอ้ยปวด
<laughs>
เฮ็ดแต่มื้อเช้านี่อยู่หม้องเนี้ย
ได้เอาเหยาะหนึ่ง <laughs> เฮ็ดแต่มื้อเช้าได้เอาเหยาะหนึ่งแดดออกแล้วก็สิได้เซาเถอะเนาะมันร้อน
เดี๋ยวเช้าเราฮอดเนาะ
มันร้อนมันร้อนแขนอักเสบอยู่เด้พี่น้องข้างนั้น
อันนี้
ข้างซ้ายเพิ่นถนัดซ้ายเด้พี่น้องบ่แม่นเพิ่นถนัดขวาเด้
บ่บ่ถนัดขวาเด้อพี่น้อง
<laughs> เพิ่นถนัดซ้าย มันที่แขนซ้ายเพิ่นอักเสบเพิ่นมาเฮ็ดข้างขวาเฮ็ดแต่ละแต่ละอยู่ <laughs> คือคนลอยนี่ล่ะ
เฮ็ดจังซี่ล่ะแต่มื้อเช้านี่แต่มื้อเช้านี่ดีเนี่ยยังเฮ็ดซ้ำเนี่ย
<laughs> คือคนลอยนี่ล่ะพี่น้องมึง <laughs> เอ้ยแปลนดีเนาะก็ว่ามันโดนตัวใดมาซั่นเด้คือแปลนดีแท้ซั่นเด้
จ้างค่ะ
อืมจ้างว่าซั่นพี่น้อง <laughs> ตกลงจ้าง
เองคือสิบ่ได้ดอกค่ะ
แปลนดีดี <laughs> เลี้ยวไปทางใดก็แปลนน่ะแหมพี่น้อง <laughs> ในความรู้สึกน่ะแหม
บ่มีความรู้สึก
<laughs>
อู้บ่มีความรู้สึกแล้วมันแปลนอีหลี
เออก็แปลนอีหลีในความรู้สึกที่ว่าที่เคยเห็นหญ้ารกๆแล้วไปเห็นแปลนมันคือแปลนคักแปลนแน่แท้ซะเด้ว่าน่ะ
เขามาตัดให้มื้อละชั่วโมงสองชั่วโมง
<laughs> เออเขาบ่ตัดให้แต่ยามมื้อแลง
ตัดแต่ยามมื้อแลง
เออ
เป็นอาทิตย์แล้วเนี่ยหัวก็แล้วเนี่ยค่ะ
เออ เป็นอาทิตย์
ยังแล้วพันเบิดอยู่พุ่นอยู่ข้างอ่างน้ำทั้งพุ่นพันแล้วอยู่
เออ เขาก็สิค่อยเฮ็ดไปละวะ
เขาว่าเขาอั่นเดี๋ยวผมว่างผมสิมาเฮ็ดให้ใหม่อีกเอิ้น
เออ นะ นี่ต้นหญ้าเขียวน่ะต้นนี้นั่นน่ะเอาออกนั่นน่ะ
เอาออกบ่ได้
น่ะแม่น่ะแม่น่ะแม่เป็นต้นอยู่น่ะแม่
เออเดี๋ยวบ่ทันได้ฮอด
ติ เด้อพี่น้อง เฮ็ดแต่มื้อเช้านี่ว่าซั่นว่าเนี่ย
ได้ส่ำนี้
โอ้ย
ได้เวิร์กนะ
เฮ็ดแต่มื้อเช้าว่าซั่น
ได้เวิร์กเท่านั้นเพราะว่า
เออก็ยังก็ยังใครก็บ่อนได้อยู่ดอกเนาะพี่น้องเออได้น้อยได้หลายก็ดีเบิดละ อ่าเงา
มันเป็นกองไม้เผาอั่น พี่มอดเราเผาไว้แล้วบัดนี้อั่น เขาเอาไปทับไว้เขาตัดบ่ได้ก็เลยรื้อออก
เออ อืม พี่น้องเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว บอกพ่อใหญ่คำมอดพวกเจ้าเด้ออย่าให้มาเฮ็ดหกเด้อ
ของเขาเนี่ยขอเงี้ยเงี้ย
<laughs> อืม เคลียร์แล้วพี่น้อง เคลียร์อัดใส่เงาเงาต้นไม้ป่ะเอาข้อไอ้แค่แม่นเบิด เออ เป็นตา เป็นตานั่นอยู่ดอกพี่น้องต้นต้นไม้กะ แปลนเด้อน่ะพุ่นน่ะ
เฮ็ดซอยข่อยเดี๋ยวพี่น้อง
ป่ะแปลนดีดีพี่น้อง
เอฟ ซี ยายนุ้ยหัวล้านมาเฮ็ดซอยข่อยเนี่ย
<laughs> ตั้งแต่ว่า เอฟ ซี ยายนุ้ยหัวล้านมาเฮ็ดซอยอันแนวว่าซั่นว่า <laughs> แดดออกแล้วแล้วนะก็สิได้เซาแล้วมันร้อนร้อนแฮง มื้อวานนี่มืดครึ้มเบิดมื้อฝนก็บ่ตกพี่น้องเอ้ยเงือดบ่ ทางอื่นเพิ่นตกจนว่า บ้านเจ้าของบ่ตก
มันเอาบ่ตกอีเหลืองนึกไรวะ
อืม เงือดไหล มื้อเช้าพอทางงอเรามาเป่งน้ำแต่เช้าติ
ว่าน้ำอยู่ไส
น้ำดัวน้ำอยู่ให้ใกล้พอดี น้ำฝนตกอ่ะมันหุงอ่ะหม่องปรับน้ำไหมน่ะ
เดี๋ยวเราอยู่มื้อเช้านี่เตียวขยะมาเผา
อืม เรามากวนอันนั่นเราเราเอาท่อใส่ ก็บ่ทันแล้วดอกเดี๋ยวอยู่หม่องใดอีกบุแล้วว่า อ่ะพี่น้องเอ้ยพวกอัปเดต ทุ่งให้ทุ่งนามามื้อนี้แปลนไปเบิดแล้วพี่น้อง แปลนไปเบิดแล้วจ้า ร้านกาแฟก็เปิดอยู่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดผ่านไปผ่านมากะ แวะเข้ามาได้ โอ้ยหมากตะกบก็เป็นหน่วยแดงจึ้งครึ่งอยู่พี่น้องพุ่นน่ะ แดงดีดี อืม เป็นระเบียบเรียบร้อยไปเบิ่งกันในร้านกาแฟเพิ่นเพิ่นจัดเก้าอี้พี่น้อง โอ้ จัดเก้าอี้ มันน่ะเป็นตานั่งที่ล่ะเนาะ จัดนี่ขึ้นนี่โอ้พุ่นน่ะ เนาะ อืม เป็นตานั่งก็เป็นตาอยู่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหล้วผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยนำเด้อพี่น้องเด้อฝากช่องน้อยๆของยายนุ้ยหัวล้านนำแน่เนาะผู้ใดอันอันนั้นเลี่ยนมาพ้อก็เบิ่งให้ยายนุ้ยเนี่ยขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อสำหรับกำลังใจภูก็เป็นหมอกเป็นควันขึ้นทั้งหลังภูอืมฝนก็ตกมื้อเดียวมื้อวานว่าสิตกซ้ำก็บ่ตกพี่น้องเอ้ยมืดอื้อคือซื่อๆโอ้ยแปลนดีก็เป็นตาเบิ่งเด้เนาะพี่น้องเนาะงามบ่จ้างามบ่แปลนดีบ่จ้าร่มรื่นบ่จ้าเป็นตาอยู่บ่จ้า <laughs> โอ้ยเนาะกะออกมากับเปลี่ยนแปลงยายนุ้ยก็เลยอยากถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอืมที่แรกว่าแปลนไปจังซั่นแล้วบัดที่นี่มาแปลนมาทั้งที่เบิดแล้วเพียเพียเพียแปลนมาแล้วเนาะพี่น้องหญ้าที่เพิ่นตัดเพิ่นก็เอาใส่เงาต้นไม้ไว้นำแน่ฮะมันหลายโพดเพิ่นเอากองใส่เงาใส่ต้นไม้ใส่เงาไม้ให้พ่อใหญ่มอดพี่น้องนี่เด้อยู่นาเนาะพี่น้องเนาะยายนุ้ยว่ามันไปโดนตัวใดมาไปโดนตัวไหนมาว่าซั่นคือนาคือเปลี่ยนดีแท้ตั้งแต่ว่าจ้างตัวยายซั่น <laughs> นึกว่าไปโดนตัวไหนมาจ้างตัวยายซั่นเอาไปนั่นว่าหิวน้ำเด้ก็คือบ่เข้ามากินน้ำล่ะ
มันเหลือน้อยนึงแล้วเสียวให้มันเลี้ยว
โอ้เหลือน้อยนึงเสียวมันเหลือซั่นพี่น้องอ่ะนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยยายนุ้ยก็ฝากไว้สักนี้ละคลิปนี้พี่น้อง
ไอ้นุ้ยเจ้าก็บ่ขึ้นไปเอาน้ำเครื่องเทียบกินเนี่ยมันแข็งอ่ะ
เอ้ยเนาะอยากอยู่ซ้าย
จังเห็นกูเนาะ
เต้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยหัวล้านนำเด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้ยายนุ้ยหัวล้านนำแน่จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้าสวัสดีจ้า